เรามาแอบดูพี่นพน้องเนยเขาทำอะไรกันนะ คนหนึ่งก็กำลังหงุดหงิดกับการรีวิวตากล้องก็ไม่ได้สนโลกอะไรเลยถือกล้องสายไปสายมา <laughs> แอบดูเด็กบ้านนี้เขาทำอะไรกัน เขานั่งส่ายหัวพี่
พอแล้ว
ตากล้องเหนื่อย <laughs> โอเคครับ
เร็วๆมันจะ
เป็นไงคะลูกตากล้อง เขาถือกล้องอย่างนี้เหรอ ถือยังไง โอ้ถืออย่างนี้เหรอ โอ้โหคนรีวิวก็ หงุดหงิด อากาศร้อน เด็กทำอะไรกัน
ซักถุงเท้า
สะอาดไหมเนาะ ทำอะไรครับ
ถุงเท้า
สะอาดหรือเหม็นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเองซักนาเพราะเป็นของตัวเอง ซักยังไงมั่งอะอธิบายวิธีการซักถุงเท้าหน่อยค่ะเนย ทำไงลูก
ก็แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็
ใส่ผงซักฟอกด้วยไหม
แล้วก็ขัดข้างในนี้ก่อนเนี่ย
เป็นผงซักฟอกด้วย
ขัดในน้ำแล้วก็มาขัดหมด
ค่ะน้ำนานแล้วก็ไปล้างน้ำด้วยไหม
แล้วก็เอามาใส่น้ำที่สะอาด แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำอีกที นี่คือวิธีของพี่น้องแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่เทน้ำใส่ในถุงเท้าให้มันแบบล้างข้างในด้วย แล้วเราก็เอามาขัดในนี้อีกทีหนึ่ง
อันนั้นถุงเท้าใครอ่ะน้องเนยถุงเท้าพี่นพอ่ะ
ฮะ
ถุง
หนูไม่มีถุงเท้าของหนูเลย
หนูไม่ได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
เพราะหนูไม่สบายค่ะ
2 อาทิตย์แล้วพ่อ
2 อาทิตย์เลยเพราะหนูเป็นอะไรอีสุก
อีสั
<laughs> หายแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
ตอนนี้
อาทิตย์หน้าหนูก็ไปโรงเรียนได้แล้ว อาทิตย์หน้าหนูไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ อ้าว พอซักเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นตากแล้วไม่ต้องปั่นก็ได้เนาะตากเลย อันนี้ถุงเท้าใครคะลูกเนย
ขาแม่ เล็กนิดเดียว
เท้า ถุงน่องถุงน่อง
ถุงเท้าลูก
ถุงน่องถุงน่องอ่ะ ถุงน่อง
ลูกนายใส่ได้
เอาด้านนอกกลับออกมาด้วยนะครับลูก
จะหมดแล้วอ่ะ
ก็ใครมาเตะถังขยะลูกไอ้เยลลี่เหรอ
หมดหรือยังเนี่ย
นี่
พี่นวัดตั้งขึ้นหน่อยเร็ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดยัง
มาละ
หมดแล้วเทน้ำทิ้ง
แล้ว
เทน้ำให้น้องหน่อยมันถังใหญ่น้องเนยมันสกปรกลูก
เอาเข้ามาค่ะเลย
เปิดน้ำใส่
มานี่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 
ดึง หยุด ช่วยดึงดิ พึ่ง อย่าพึ่งนะไม่
อะไรอ่ะ
หมดแล้วโอเค ไปดิ
ข้างในหันหน้ามาหน่อย บืย
เปิดแรงๆเลย
น้อง ล้างมือน้องไปซีไปล้างมือ เดี๋ยว
สะอาดไหมเนี่ย โอเค พอมาแอบดูแค่นี้แหละ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย